สวัสดีครับ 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 สวัสดีคนดูสองคนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาคุยเกี่ยวกับงานหนังสือ เกี่ยวกับงานสัปดาห์หนังสือครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ในบูธของ Zenshu นะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มด้วย ในบูธของ Zenshu เอ่อ สาม เอ่อ โอเค ในบูธของ Zenshu นะครับ ก็จะอยู่ที่บูธของ ศูนย์สามหก นะครับ และสามารถสั่งซื้อหนังสือได้ที่บูธ ศูนย์สามหก และเว็บ และเว็บไซต์ Zenshu shop dot com และ thaibookfair และ thaibookfair dot com รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อครบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรี แล้วก็มีหมายเหตุนะครับว่าสำหรับ Shopee และ Lazada จะเปิดให้สั่งหนังสือใหม่ หลังงานหนังสือพร้อมร้านค้าทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ก่อนก็ต้องไปซื้อที่ที่บูธ ศูนย์สามหก หรือไม่ก็เว็บไซต์ Zenshu shop dot com หรือ thaibookfair dot com โปรโมชั่นก็จะแถมที่รองแก้วพลาสติกทั้งหมด สี่ ลายนะครับ ก็จะมีเรื่องของ One Turn Kill พี่สาว พี่สาวเจ้าต่างโลก ซอมร้อย สองฤดู สองเรากลางฤดูร้อน ยายตัวร้ายตั้งใจจะขุด ตั้งใจจะขุดหลุมรัก ถ้าเกิดซื้อผ่านที่เว็บไซต์ของ Zenshu Shop หรือ Thai Book Fair ครบ หกร้อย บาท รับที่รองแก้ว จำนวน หนึ่ง ชิ้นนะครับ ขนาด สิบ เซนติเมตร จากทั้งหมด สี่ ลายที่เมื่อกี้ ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ส่วน อ๋อ เดี๋ยวต้องขอพูดอย่างนี้ว่าถ้าสั่ง ถ้าสั่งออนไลน์ในเว็บนะครับ จะสุ่มลาย แต่ถ้าไม่อยากสุ่มลาย สามารถไปเลือกลายได้ที่ในงานนั้น เอ่อ จะพูดยังไงดี ถ้าไม่อยากสุ่มใช่ไหมครับ ก็ต้องไปซื้อที่หน้างานในบูธ ศูนย์สามหก สามารถเลือกลายที่ต้องการได้เมื่อซื้อครบ หกร้อย บาทนะครับ หนังสือออกใหม่ของทาง Zenshu นะครับ ก็จะมีดังนี้นะฮะ หนังสือออกใหม่ หนังสือออกใหม่นะครับ ก็จะมีเรื่องเจ้าสาวไลล่ากับจอมเวทปีศาจเล่มที่หนึ่ง เรื่องย่อก็จะประมาณว่าไลล่าบุตรีตระกูลพ่อค้าถูกเพื่อนแย่งคู่หมั้นไปในงานราตรีระหว่างที่กำลังสิ้นหวังอยู่ พรหมลิขิตก็พาให้เขาพบกับชายหนุ่มนามว่ายูริอุส ผมตกหลุมรักเธอตั้งแต่ เห็นครั้งที่สาม จู่ๆเธอก็ขอแต่งงานแบบไม่ทันตั้งตัว แถมยังส้มหล่นอีก อีกฝ่ายนักเวทเก่งกาจที่มีพลังเวทชนิดหายากแล้ว ยังเป็นทายาทตระกูลจอมเวทชื่อดังอีกด้วย ทว่ายูยูริอุสนั้นมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง เขามืดมนอย่างที่สุดและหน้าตาหม่นหมองประหนึ่งปีศาจนั่นเอง ยังไม่พอสิ่งแรกที่ไลลาถูกยูริอุสไหว้วานโดยยังไม่ทันได้รู้จักกันนั่นก็คือ การให้มานอนด้วยกัน เรื่องราวของสาวน้อยถูกทิ้งกับนักเวทผู้เก่งกาจจะจะร่วมคว้าความสุข ไว้ด้วยกันได้เปิดม่านขึ้นแล้ว สำหรับใครที่สนใจน่าจะเป็นแนว love comedy หรือ slice of life หรือ หรือยังไงก็ใครสนใจจากเรื่องย่อแล้วก็ลองไปหาอ่านกันดูนะครับ ต่อไปคือหนูน้อยเจ้าแคว้นกับแผนพิทักษ์เมืองเล่มที่หนึ่ง เรื่องย่อ บุตรชายคนที่สี่ มาร์ควิสมาร์ควิสนั้นเป็นเด็กผู้ชาย คันหาว่าเป็นเด็กอัจฉริยะเพียงสองขวบ เขามีความทรงจำชาติก่อนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วย ที่เคยใช้ชีวิตอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายจึงจะติดต่อกับค้าติดต่อคบค้ากับใครใครโดยไม่แบ่งแยก ทั้งที่อยู่ในโลกที่มีการแบ่งชนชั้นขุนนางมาก ขุนนางเป็นใหญ่ ใช้ชีวิตรายล้อมไปด้วยรอยยิ้มของผู้คนมากมาย จนกระทั่งมันอาจจะดูเหมือนฝัน แต่แล้วก็พลิกผันอันมาจากถูกชี้แนะ ศาสตร์เวทผลิตผล ในตอนที่แปดขวบ ในตอนแปดขวบยิ่งเมื่อผู้บิดาคาดหวังไว้สูงกว่าจะได้เวทมนต์ประเภทโจมตีด้วย จึงถูกตีตาว่าล้มเหลว เป็นอันถูกไล่ไปยังหมู่บ้านริมชายแดนไร้นามแสนแร้นแค้น แต่กลับว่าจะทำให้เป็นสถานที่ตามแบบผม ตามแบบผมชอบเอาให้อยู่อาศัยให้ได้เลย เรื่องราวแฟนตาซีเกี่ยวกับการบริหาร เขตแสนชิลของขุนนาง อ๋อ ก็คือโดนทรยศแล้วก็ เหมือนเรื่องราวประมาณว่าโดน เหมือนประมาณว่าเรื่องราวโดนทรยศหักหลัง แล้วก็ถูกขับไล่มาให้ไปสร้างดินแดน น่าจะประมาณนั้นมั้ง คุณแม่ขาครอบครัวใหม่ไม่รังแกหนู มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้ว เรื่องย่อก็คือลูกนอกสมรสตระกูลมีชื่อ เมื่อมารดาถึงแก่กรรมก็ถูกรับเข้าสู่บ้านใหญ่ของตระกูลโคโนะคุระ และสิ่งที่ดักรออยู่นั้น ควรจะเป็นแม่เลี้ยงและพี่สาวที่น่าหวาดหวั่นไม่ใช่เหรอ ทำไมรู้สึกพล็อตมันจะคล้ายๆเรื่องสโนไวท์ ใช่ไหม ไม่ใช่สิ ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่สโนไวท์ ไอ ไอรองเท้าแก้ว อ๋อ ซินเดอเรลล่า เออ น่าจะเป็นซินเดอเรลล่าโลกคู่ขนานมั้งฮะ น่าสนใจดี แต่ ไว้ก่อน เหมือนซินเดอเรลล่าเขาเจอพวกพี่เลี้ยงใจร้ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ไอ้นี้เหมือนเจอแต่คนดีๆ เลยไม่ชินอย่างนั้นเลย โอเค เพื่อนร่วมงานมีปัญหาปรึกษาเราสิคะ เอ๊ะ เรื่องย่อเกี่ยวกับพนักงานสาวสวยให้คำปรึกษาด้านงานบุคคล ซึ่งมีชื่อเสียงในโลกโซเชียลต้องมาร่วมมือกับซาเคียวประธานตัวตึงของบริษัทที่สภาพแวดล้อมทำงาน toxic เพื่อขจัดความชั่วร้ายจากฝีมือของกลุ่มพนักงานจอมสร้างเรื่องหรือที่เรียกกันว่าจตุรเทพบ้าอำนาจ love comedy ท่ามกลางพัฒนาสภาพแวดล้อมในการทำงาน ที่จะทำให้คุณหัวหมุน หัวหมุนทั้งฟินและและใจเต้น อืม แต่ชอบชื่อนะ เมื่อประมาณว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ น่าจะเกี่ยวกับ พนักงานบริษัท เมื่อทำงานกับคนที่ toxic จะจัดการอย่างไรใช่ไหม มันก็น่าสนใจนะ แต่ถ้ามันมันความ love com เกินไปก็ก็อาจจะผ่าน แต่ถ้ามันแนะนำวิธีว่าควรจัดการกับเพื่อน toxic ยังไง อันนี้น่าสนใจ nerf หนักแบบนี้อย่ามีผู้กล้าเลยดีกว่า แนวเทพๆอีกแล้วหรือเปล่า ซากิประสบอุบัติเหตุอันไม่คาดฝันแล้วได้เกิดใหม่ในต่างโลก เธอได้สร้างผลงานในฐานะผู้กล้าอาชีพสุดแกร่งไว้มากมายและสนุกกับชีวิต ก็เทพอยู่แล้วนี่ ทว่าอยู่มาวันหนึ่งมีจดหมายฉบับหนึ่งมาถึงซากิ สิ่งที่เขียนอยู่ในนั้นคือ แจ้งเรื่องการปรับความสามารถอาชีพผู้กล้า อ๋อ โดน nerf สินะ หมายความว่าความสามารถของผู้กล้าโดน nerf นั่นเอง นั่นไง หลังจากโดน nerf ลงมา ผู้กล้าก็ถูกเรียกว่าอาชีพที่ถูกพระเจ้าทอดทิ้ง ซากิโดน nerf และสูญเสียความแข็งแกร่งอย่างที่เคยเป็นมาแพ้กระทั่ง monster ที่เคยโค่นได้ง่ายๆ แต่กระนั้นถึงแต่ถึงกระนั้นไม่ว่าจะถูกล้อถูกเหยียดหยามเท่าไหร่ ซากิก็ยังติดกับอาชีพผู้กล้าอยู่ เหตุผลนั้นคือตำนานบทใหม่ของการผจญภัยเพื่อเป็นผู้กล้าที่แท้จริงได้เปิดม่านขึ้นแล้ว จากเก่งๆก็โดน nerf ให้เป็นคนกากสินะ ก็ อืม ก็ยังเฉยๆ ขอแค่เรามีรัก อยู่ยูริแอนโทโลจีเล่มเดียวจบ น่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับรวมผลงาน หรือรวมเกี่ยวกับแนวยูริหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เล่มเดียวจบ ขอให้รักหมุนรอบตัวเธอ อันนี้ก็เล่มเดียวจบ เกี่ยวกับนักศึกษายากจนทำงานทำงานพิเศษ และตั้งใจเรียนเพื่อหาทุนการศึกษา วันหนึ่งซูเปอร์โมเดลระดับโลกมาเยือนร้านกาแฟที่เขาทำงานอยู่ทันทีที่คนดังปรากฏตัวอย่างไม่คาดคิด ผู้คนในร้านจึงฮือฮากันยกใหญ่ในขณะที่อีกด้านนั้น ยูอิจิไม่ได้ตามกระแสโลกจึงไม่รู้จักแต่เขากลับถูก เลโอขอแต่งงานพร้อมกับว่าฉันมารับแล้ว ยูอิจิสับสนมึนงง นึกอะไรไม่ออก แต่ เลโอยืนกรานว่าเขามาเชื่อมั่นเขามาเพราะเชื่อมั่นในความสัญญาที่ให้ไว้กับยูอิจิ สาวๆน่าจะชอบมันไปต่อนะครับ ปีศาจจอมโฉดไม่ปล่อยให้ผมนอนเล่มที่สาม ยายตัวร้ายตั้งใจจะขุดหลุมรักเล่มจบเล่มที่สี่นะครับ พล็อตเป็นไงวะ คุณขมุยลุยหลังผี ใครชอบแนว service แนวปราบผีก็ลองไปอ่านดูนะครับ ซอมร้อย หนึ่งร้อยสิ่งที่อยากทำก่อนจะกลายเป็นซอมบี้ เรื่องนี้มีอนิเมะกำลังจะฉายภายในปีนี้พล็อตเรื่องก็น่าสนใจนะ แต่ ไว้ก่อนแล้วกัน จะว่าด้วยเกี่ยวกับพระเอกที่เป็นพนักงานออฟฟิศ ที่โดนกดขี่ใช้แรงงานอย่างหนัก จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ซอมบี้ทุกเอ่อเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมงานหรือทุกคน รอบตัวกลายเป็นซอมบี้ จนพระเอกดีใจว่ากูไม่ต้องทำงานแล้ว ก็ได้ใช้ชีวิตเป็นอิสระอยากทำอะไร หนึ่งร้อยสิ่งก่อนที่จะเป็นซอมบี้ ใครสนใจก็ลองไปอ่านดูนะครับ จากรุ่งสางสู่ทน จากรุ่งสางสู่สนธยาภาคต่อจนกว่าเราจะตกหลุมรัก เอาเป็นว่าขอไม่อ่านได้ไหม <laughs> อ่านก็ได้ ก็คือจิอากิกับคาซึมะเป็นเพื่อนเด็กเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันมาเนิ่นนานและคบหากันเป็นแฟนในที่สุด หลังมาอยู่โตเกียวต่างคนต่างใช้เวลาแยกกันมากขึ้นจึงได้รู้จักความคิดถึงแบบที่ต้องอยู่บ้านเกิดไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในทางกลับกันเมื่อได้ใช้เวลาด้วยกันสองต่อสองยิ่งรู้สึกรักใคร่ยิ่งกว่าเดิมจะเรียกว่าเพื่อนสมัยเด็กหรือคนรัก ก็ใช่ทั้งนั้นแต่นั่นยังไม่ใช่บรรยากาศถึงพวกเขาได้ไม่ครอบคลุมอยู่ดี เรื่องราวตอนต่อจนกว่าเราจะตกหลุมรักใครชอบเรื่องเราจนกว่าเราจะตกหลุมรักแล้วแล้วก็ก็ลองมาหาภาคต่ออ่านดูกันนะครับ ต่อไปคือ Limited เอ่อ Set Limited Set Limited Edition จากรุ่งสางสู่สนธยา ภาคต่อจนกว่าเราจะตกหลุมรักเล่มที่หนึ่ง ก็จะได้ Special Booklet นะครับของเรื่องนี้จำนวนหนึ่งจำนวนสิบสองหน้านะครับจำนวนหนึ่งเล่ม ต่อไปคือสองเรากลางฤดูร้อนเล่มสองก็จะได้ booklet เหมือนกันมีจำนวนสิบหกหน้า จำนวนหนึ่งเล่ม อย่าวางใจให้ผมเป็นนักสืบ ก็ booklet เหมือนกันนะครับมีสิบสองหน้าจำนวนหนึ่งเล่ม ผมจูบกับน้องสาวแฟนไปแล้วเล่มที่สามอันนี้เป็นนิยายนะครับ ต่อไปนิยายนายโดดเดี่ยวพิชิตต่างโลก นิยายมันผิดหรือไงที่อยากจะพบรักในดันเจี้ยนสวอต ออราโทเลีย หรือเปล่าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ประกาศเกี่ยวกับการสั่งซื้อช่องทางออนไลน์นะครับ ก็สามารถซื้อได้ ก็สามารถสั่งซื้อได้ในเว็บ Zenshu Shop ก็สามารถสั่งซื้อได้ในเว็บ Zenshu Shop ดอท คอม หรือ ไทยบุ๊คแฟร์ ดอท คอม วันตั้งแต่วันวันที่สามสิบมีนาจะเปิดให้สั่งซื้อหนังสือใหม่ตอนสิบโมงซึ่งปัจจุบันก็เลยแล้วนะครับเพราะปัจจุบันก็ ปัจจุบันก็วันที่สองแล้วนั้นก็ขอข้ามแล้วกัน ก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงเก้าเมษายนท่านจะสามารถใช้เวลาเตรียมและจัดส่งสินค้าเจ็ดวัน ไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะครับในระหว่างนั้นสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตามปกติขออภัยในความไม่สะดวก แล้วก็ วันที่สามสิบบูธจะเปิดห้าโมงถึงสามทุ่มส่วนวันที่สามสิบเอ็ดถึงเก้าเมษายน บูธจะเปิดตอนสิบโมงถึงสามทุ่มนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอาจจะ ไลฟ์ไม่นานมาพูดคุยเกี่ยวกับ Zenshu สั้นๆนะครับสำหรับ คนที่ สำหรับคนที่เอ่อต้องพูดยังไงดีสำหรับใครที่ไม่ทันไลฟ์สดไม่เป็นไรนะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ